As we stroll along together, holding hands, walking all
ครับผมวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยได้มานั่งทานข้าวกับพวกพี่ๆแล้วก็น้องๆ
along.
ก็ตอนนี้ก็ สนุกดีครับ <laughs> สนุกดีแบบช่วงแรกๆนี่ก็แบบรู้สึกว่าตัวละครจะเยอะมาก นะฮะแล้วก็ ที่แน่ๆคืออากาศร้อน <laughs> ช่วงนี้อากาศร้อนมากครับยิ่งแบบเครื่องแต่งกายตอนนี้แบบเปลี่ยนมาใส่แบบเสื้อแขนยาวแล้วก็โอ้โหก็ร้อนจัดขึ้นเยอะ นะแต่ก็สนุกดีครับ
So in love are we two that we don't know what to do. So
ถ้าเกิดว่าชอบแบบไหนมากที่สุดจริงๆชอบแบบตอนที่เล่นเรื่องมณีแดงนะเรื่องเนี้ยเรื่องเทพสังวาลเรื่องมณีแดงเพราะว่ามันสบายหน่อยครับแบบเออแค่ใส่แค่ที่คาดหัวอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้แบบจะหนักตรงมงกุฎหน่อยใช่แต่ว่ารู้สึกว่าทางช่างทำผมนี่จะชอบใจมากครับเพราะว่าไม่ต้องมานั่งไดผมผมเนี้ยคือแบบใส่มงกุฎครอบเลยครับ
in love, so in love.
ฟุตบอลอ่ะฟุตบอลจริงๆแล้วไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ฟุตบอลเพราะว่าเล่นฟุตบอลไม่ค่อยเก่งจริงๆก็ถ้าเล่นจริงๆเมื่อก่อนเคยเป็นนักกีฬาแบบชอบกีฬากรีฑาพวกแบบพวกประเภทลู่ประเภทลานพวกวิ่งแข่งกระโดดไกลอย่างเงี้ยจริงๆชอบอย่างนั้นมากกว่าครับ ใช่ครับ
World of our own.
อ๋อตอนนี้ครับตอนนี้ก็ใช้อยู่สองคันนะครับผมคัน อีกคันหนึ่งคันใหญ่ก็เป็นเบนซ์นะครับผม E 220ครับผมอีกคันนึงก็เป็นรถคลาสสิกเป็นรถมินิออสตินคลาสสิก อันนี้ชอบมากซื้อเอง <laughs> ครับ ครับผม
As we stroll by the sea together.
ถ้าอันตรายในละครนี่ก็ต้องเป็นพวกเอฟเฟกต์อะฮะเพราะว่าไว้ใจไม่ได้แล้วพวกระเบิดอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะมาทางไหนอะไรเงี้ย ใช่ฮะก็รู้สึกถ้าเล่นบทบู๊ก็บู๊นี่ผมไม่กลัวเลยนะบู๊แต่ถ้าบู๊กับระเบิดนี่มันก็นะฮะ <laughs> แต่ก็เล่นได้ครับผมนะเพราะเล่นมาเยอะแล้วตอนบู๊กับระเบิดนะแต่ไม่เคยพลาด
Under stars.
ถ้าจริงๆก็ชอบ หมายถึงชอบ ที่จะทำก็คือถ่ายละครนะฮะชอบการถ่ายละครอยู่แล้วแล้วก็จริงๆเล่นละครหนังจ้านมันได้บู๊ได้จริงๆผมเป็นคนชอบเล่นละครแบบแนวบู๊บู๊อยู่แล้วแบบชอบแอคชั่นต่อสู้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเด็กนี่ชอบดูพวกหนังจีนกำลังภายในอะไรเงี้ยแล้วมาได้เจอแบบละครแบบแต่จะวงแบบมีบู๊อย่างเงี้ยโอ้โหแบบชอบมากครับ
Twinkling high above.
มีพี่น้องสองคนครับมีน้องสาวอีกหนึ่งคนต้องเป็นพี่คนโต แล้วก็มีพ่อมีคุณพ่อมีคุณแม่แล้วก็มีคุณยายนะครับแต่ว่าถ้าสนิทจริงๆแล้วเมื่อก่อนอ่ะตอนเด็กๆก็จะสนิทกับคุณยายมาก นะเพราะว่ายายเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลยแต่ตอนนี้มาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็เลยสนิทกับแม่ที่สุดอะครับเพราะว่าไปไหนก็ จะไปกับแม่ตลอดเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปที่กองถ่ายไปที่กองถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยคือว่าที่ทีมงานก็ต้องถามเลยว่าแม่ไม่มาด้วยเหรอแทนจะถามถึงต้นก่อนก่อนว่าเอ้ยแม่ไปไหนเหรออะไรเงี้ยแม่ไม่มาด้วยเขาบอกว่าแม่จะไปไหนก็ไปตลอดแต่ว่าคือมีข้อจำกัดอยู่หน่อยนึงคือว่าถ้ามีละครเรื่องใหม่ๆเนี่ยแม่เขาจะไปตอนเฉพาะตอนเปิดกล้อง เพราะว่าเขาจะไปถ่ายรูปนักแสดงคนอื่นไม่เคยสนใจลูกหรอกครับไปถ่ายนักแสดงคนอื่นอย่างเดียวเลยครับ
So in love, are we two? No one
มันรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นมีมันรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งหนึ่งโลกแบบเราจินตนาการแล้วแบบ อะไรที่เราทำไม่ได้อะเกมมันทำได้อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยมันก็ว่าถ้าเกิดใครชอบซูเปอร์ฮีโร่สักคนอย่างซูเปอร์แมนหรือว่าสไปเดอร์แมนอย่างเงี้ย แบบเขาสามารถทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้แบบเหาะได้ซูเปอร์แมนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเล่นในเกมมันรู้สึกว่าเราเป็นตัวละครตัวนั้นสามารถทำสิ่งนั้นได้จริงๆเลย
else but me and you. So in love.
นี่ครับผมมีบ้านมีบ้านด้วยใช่ครับครับผม มีบ้านก็อยู่กับคุณแม่เนี่ยครับซื้อไว้อยู่กับคุณแม่ แล้วก็แต่ว่าพ่อผมทำงานต่างจังหวัดก็นานๆมาสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
So much in love.
ถ้าไอดอลจริงๆนี่ก็ จริงๆถ้าเกิดว่าชอบจริงๆเนี่ยผมก็ ถ้าเกิดเหมือนเด็กๆทั่วไปคนอื่นเขาชอบพี่เบิร์ดแต่ผมก็ชอบพี่เบิร์ดเหมือนกันเพราะพี่เบิร์ดผมว่าพี่เบิร์ดเขาแบบว่า อย่างแรกที่ชอบเขาคือแบบว่า พี่เบิร์ดเนี่ยไม่แก่นะฮะ คือเขาอายุพี่เบิร์ดนี่ก็เยอะมากแต่ว่าหน้าเขายังแบบโอ้โหยังเด็กมากแล้วก็แบบเป็นขวัญใจของเด็กๆหลายๆคนผมดูพี่เบิร์ดตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าก็พอมาพออายุขนาดนี้แล้วเนี่ยโตขึ้นมาแบบได้เล่นละครแล้วก็เห็นพี่เบิร์ดอยู่ในวงการบันเทิงแล้วแบบยังเป็นแบบ ไอดอลของคนหลายๆคนอยู่นะ
So in love, so much in
ชอบใส่เสื้อยืดเกงยีนง่ายๆฮะสบายๆแต่จริงๆอะเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนชอบแบบใส่กางเกงขาใหญ่ๆแบบแนวฮิปฮอปหน่อยฮะแต่ว่าแม่เขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แม่เขาบอกให้ใส่เดฟใส่เดฟมันจะดูดีกว่าแล้วก็ใส่เสื้อตัวเล็กหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็ใส่ได้นะแต่จริงๆก็คือชอบแบบสบายๆ ฮะ
love. We stroll
อาหารเกาหลีเหรอครับอาหารเกาหลีนี่ก็ทานได้ฮะแต่ว่าอาหารเกาหลีส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นพวกเนื้อย่างนั่นแหละพอดีว่าต้นไม่กินไม่ทานเนื้อนะก็เลยแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้าชอบก็ชอบกิมจิ ได้กิมจิ
along together.
อ๋อมัน ขี้เกียจเหรอขี้เกียจไม่เคยมีครับแบบอยากจะไปกองก็อยากไปเพราะว่ามันอยู่ที่กองเหมือนครอบครัวแล้วครับตอนนี้คืออยู่ที่กองเวลาไปเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยก็แบบหนังจ้างนี่ก็จะถ่ายกันนานเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าเหมือนเป็นครอบครัวมันความขี้เกียจไม่เคยมีนะแต่ว่ามีความ ไม่รู้ผมว่าสนุกดีที่อยู่ที่กองรู้สึกดีเหมือนอยู่ที่บ้านแล้วครับตอนนี้ก็คือเหมือนไปที่กองก็เหมือนไปบ้านอะครับ ครับ
I tell you, I need you.
หนังสืออ่านนะอ่านหนังสือแต่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกการ์ตูนนะครับถ้าเป็นหนังสือนิยายอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยอ่านเพราะว่านิยายมันจะไม่มีภาพแต่ผมชอบพวกอ่านพวกการ์ตูนมันจะมีภาพมีอะไรมันแบบมีจินตนาการมากกว่าอะไรเงี้ย
Oh, so much.
บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวก็ทานได้แต่ว่าส่วนใหญ่จะกินเป็นพวกวุ้นเส้นมากกว่าชอบมากวุ้นเส้นเนี่ยถ้าไปกินต้มก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็ต้องเป็นต้มยำวุ้นเส้น
I love, love
ชอบจริงๆคือชอบสุนัขเลยนะชอบมากก็คือที่บ้านก็จะมีสุนัขพันธุ์ชิวาว่าอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าน้องเป็ดโกะผมน่ารักมากคือจะแบบเป็นสุนัขที่ซนมากครับผมเคยพาไปกองถ่ายอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะฮะ ซนดีน่ารักดีครับชอบสุนัขมาก
you, my darling. Can
ว่าที่กองถ่ายถ้าเกิดว่าเขานัดเวลาอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราแบบสมมติว่าไปช้าหรือว่าไปสายแล้วเราจะต้องเร่งรีบคือขับรถจะเป็นคนที่ขับรถเร็วมากแล้วมันรู้สึกว่าขับรถ เมื่อก่อนเนี่ยยังขับ120 100อะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกว่ามันเร็วแล้วตอนนี้แบบพอขับ พอแบบว่าพอมาเริ่มเข้าวงการบันเทิงเวลาแบบขับรถมันก็รู้สึกว่าเวลามันต้องสำคัญมากคือต้องไปให้เร็วให้ทันตามนัดอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เหยียบอยู่104 105ก็รู้สึกว่ามันปกติมันรู้สึกมันช้าไปแล้วฮะตอนนี้ฮะนะความรู้สึกนะฮะ
you tell it in my
แต่ว่าถ้าชอบพิเศษก็ต้องเป็นชอบกิน MK MK ชอบกินมากนะชอบไปทาน MK กับพ่อกับแม่กับยายตลอด
touch.
ผู้หญิงเซ็กซี่ฮะเซ็กซี่นี่ต้องความคิดของต้นนะ เออจริงๆผู้หญิงเซ็กซี่นี่ ก็จริงๆทุกคนก็สามารถเซ็กซี่ได้หมดนะไม่จำเป็นต้องว่าต้องสวยหรืออะไรเงี้ยรูปร่างดีมีจริงๆผู้หญิงทุกคนมีความมีเสน่ห์ในตัวอยู่แล้วท่านว่าผู้หญิงเซ็กซี่นี่อยู่ที่การ ถ้าเรารู้จักแต่งตัวให้เป็นอะไรเงี้ยผู้หญิงที่แต่งตัวเก่งๆแต่งตัวน่ารักน่ารักผมว่าก็ดูเซ็กซี่ขึ้นมาได้
And we walk down the aisle
บอกชื่อครีมได้ใช่ไหมครับครีมซิต้าครับผมทาตั้งแต่แขนยันหน้าครับ อ๋อก็จริงๆก็ทามาตลอดนะฮะไม่ค่อยได้รักษาผิวพรรณเท่าไหร่ฮะแต่ว่าผมว่าการที่จะรักษาผิวพรรณหรือว่ารักษาสุขภาพจริงก็อยู่ที่การพักผ่อนมากกว่าถ้าเกิดเราพักผ่อนเยอะๆก็ช่วยได้เยอะ
together.
ที่ชอบจริงชอบแนวสยองขวัญมากนะแบบหนังแนวฆาตกรรมอะไรเงี้ยแนวสยองขวัญนี่จะชอบเป็นพิเศษนะคือดูได้สนุกผมว่ามันตื่นเต้นอย่างเงี้ย ฮะ
We will vow to be together
ยี่ห้อจำยี่ห้อไม่ได้แต่ว่าก็เป็นสีดำฮะก็ในกระเป๋าตังค์ก็ มีอะไรจะดูเลยไหมครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูครับไม่มีความลับอะไรทั้งสิ้นกระเป๋าตังค์ ก็ใบเนี้ยฮะ ปกติเก่าจะโซมๆหน่อยฮะมีตังค์แค่600อะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับผมไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ
till we die.
ก็ อยากจะฝากผลงานละครเรื่องใหม่นะครับเรื่องตุ๊กตาทองครับผมยังไงก็อยากให้ติดตามผลงานกันต่อไปนะครับแต่เรื่องตุ๊กตาทองนี่เนื้อเรื่องนี่คือก็จะแบบว่าออกแนวดราม่า นะฮะแล้วก็มีอภินิหารหน่อยๆนะแต่รับรองว่าสนุกแน่ๆแต่ว่าถ้าจะถามว่าบทของผมนี่ก็เล่นเป็น รู้สึกว่าเรื่องนี้เล่นเป็นพ่อเลยนะครับ <laughs> พ่อของน้องจีโน่นะฮะครับผมพลิก character มากฮะแต่ว่าก็เรื่องนี้ก็สนุกจะออกแนวแบบว่า นะครับผมก็จะเป็นแบบคนประมาณแบบว่า ชอบติดการพนันอะไรเงี้ยเป็นคนเจ้าเล่ห์หน่อยๆเรื่องนี้ก็อยากจะลองฝากผลงานติดตามไปดูว่าการพลิกบทบาทครั้งนี้จะเป็นยังไงครับผม
So in love, are we?
ครับผมครับมันยังไงก็อยากจะฝากผลงานแล้วก็อยากจะฝากบอร์ดไว้ให้เข้าไปชมกันเยอะๆนะครับถ้าเกิดใครรักผมแล้วก็ชอบผมยังไงก็อยากให้เข้าไปชมที่นี่เลยนะครับเว็บนะครับต้น worananclub นะครับ .ob.th ครับผม เอ้ย .tc ฮะไม่ใช่ .th ผิด .tc ครับผมยังไงก็อยากจะฝากให้เข้าไปชมบอร์ดกันเยอะๆเยี่ยมชมบอร์ดเยอะๆนะครับครับผมขอบคุณครับ
You and I, so in love.